สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่อ่าตลาดน้ำแม่กลองอัมพวานะคะตอนนี้อยู่ที่ตลาดน้ำร่มหุบนะคะ นี่เป็นชาวบ้านที่มามุงดิฉัน ชาวบ้านอ่า ตอนนี้เราอ่าถ่ายทอดสด อ่า ตอนนี้เราถ่ายทอดสดจากอ่าตลาดน้ำแม่กลองนะคะ ตอนนี้ไปจะเป็นอ่ารถไฟกำลังจะอ่าเคลื่อนผ่านตลาดร่มหุบนะคะ ค่ะเดี๋ยวดิฉันจะตัดภาพไปที่รถไฟนะคะ เป็นการแผน ค่ะรถไฟอ่า
กดเปลี่ยน
อยู่ด้านหลังของดิฉันนะคะ
จริงๆแล้วเปลี่ยนกล้องก็ได้นะครับ
ได้ค่ะดิฉันรู้ ค่ะ ตอนนี้คนมากมายนะคะ เตรียมอ่า นี่ชาวต่างชาติจากอ่า ยู เอส เอ นะคะ อ่า Can you speak Thai? โอเคค่ะขอบคุณมากเป็นคำตอบที่ดีค่ะ เราอ่าว่างชิช่างสองมา
好好好好。
จู
อ่า แต่ไฟอ่ะ
เมียงตราจอยคะเนียง
ถูกแล้วเขาเก็บแล้วครับ
อ่าค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะอ่าตัดภาพไปที่ตากล้องคะช่วยช่วยดิฉันตัดภาพนิดนึง อ่า ช่วยดิฉันตัดภาพนิดนึง
เดี๋ยวเรามาดูรถไฟ
กล้องหน้าดิฉันอยู่ไหน
ได้ไกลแล้วเกินแล้ว
มันถ่ายไปแล้วครับ เปลี่ยนไม่ได้ครับ
อ่าตอนนี้กล้องหน้าดิฉันหายไปแล้วนะคะ ใช้กล้องหลังแทนมาแทนนะคะ ได้ยินเสียงกระดิ่งกระดิ่งไหมคะ
เรียบร้อย
โอ้ย โอ้ยพิธีกรตกใจครับ
เมื่อกี้เป็นอ่า after shock
แล้ว
after shock นะคะ
ใช่
ตัดเป็นภาพวายนิดนึงนะคะ วายนิดนึงจะได้เห็นหลายๆคน อุ้ยทำไมมืดอย่างนี้ล่ะคะ ครึ้มเชียว รถไฟมาแล้วค่ะ รถไฟมาแล้วค่ะ ตัดภาพเป็นแนวตั้งดีกว่าค่ะ เดี๋ยวให้ผู้ช่วยข้างกล้องในชั้นถ่ายนะคะ อุ้ย อุ้ย เอ้า ไม่ทันเลย โล่งแล้ว นี่ ตอนนี้รถไฟผ่านมาแล้วนะคะที่ตลาดร่มหุบเป็นการถ่ายทอดสดจาก
ตัวแล้วตัวแล้ว
ตลาดแม่กลองเลยทีเดียว
ออกนะห้ามเดิน อ่าคน
ที่เรามาที่เราไม่รถไฟ
คนขับรถไฟสูบบุหรี่ด้วยลูกแย่
ไฟมาแล้วนะคะ ตอนนี้หมายเลขสองหนึ่งหนึ่งได้ออกจากชานชาลาแล้ว ด้านข้างมีลายอย่างสวยงาม ตอนนี้นะคะรถไฟได้ผ่านไปแล้วนะคะกำลังเข้าสู่สายระบบแล้ว โลกกำลัง move มาแล้วค่ะตั้งกล้องโลกกำลัง move มาแล้วค่ะ
กลับมาใหม่
กลับมาสู่สภาพปกตินะคะ พิธีกรตกรอบ
ไป
อ่า
ไปผ่านไปแล้ว
ค่ะ ดิฉันรายงานสดจาริยา รายงานอ้นศรีถ่ายภาพตัวประกอบอยู่ด้านหลัง นี่ค่ะ